ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ วันนี้ มาเจอช็อตเด็ดนะครับนี่ติดเอนะครับไม่อยากไปนะครับ อ่ะ อ่านี่ให้ต้องต้องอาศัยเสียบอมนะครับมา นี่
เห็นไอ้รถไถว่าเก่งนักเก่งหนา
เอ อ รถไถนะครับถ้าเจอดินลื่นดินหนืดก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ นี่มาติดอยู่ ใกล้โรงสีนะครับ อ่ะเสียบอมมา จัดไปขนาดรถเกี่ยวเรายังดึงมาแล้ว นับภาษาอะไรรถไถตัวนิดเดียวนะ เออ ไม่ใช่ว่าเราจะดึงตะพึดตะพือนะครับเราต้องมีการวางแผนทดสลิงทดไรนะครับ มันถึงจะดึงออกได้นะครับ ถึงตัวจะเล็กนะครับเราต้องใช้ความรู้ความสามารถของเรานะครับ อ่ะปัดถนนก่อนนะครับ ลบร่องรอยบาดแผลนะครับ ย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น อ๋อเดี๋ยวจมอีกหรอก ฝั่งนู้นดิ ไอ้ฝั่งถึงก็ไม่เอา อ๋อ อ๋อ เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูเสียบอมจะถอยยังไงเอ้ยดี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 แม่สมองใช้ได้ อ่ะ รู้สึกว่าจัดจ้านนะครับ แม่ ยอดสุดยอด อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับภารกิจของเรา เออเคยไถต่อบอนี่มีหนีอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
ได้แล้วหนีอย่างเดียวเลย
รอให้มันแห้งกว่านี้ก่อน มันแห้งกว่านี้นี่คืออยู่ เรียบร้อยนะครับ
อามาดอกพี่รอใหม่
<laughs> นะครับ อ่าแอร์ยังเย็นเลย อ่า เจอดินดินน่วมนะครับมันยุบแล้ววูบแล้วก็เป็นดิน เหนียวลื่นนะครับ
เอ๊ะมันเทลีบอล
รอดเลย
โอ้ย เอ้เจ๊เราแม่ยื้อมันมันก็ได้อ้อยละใจ
<laughs>
เอ๋ต้องมาด่ากันเกินเนี่ย
นี่ได้เอง
อ่าเสียบอมไปแล้วนะครับ
ได้แหม
อ่า
ทำต้องทำต้องปีเร่ง
แค่นี้
ประตูคอนสรับเขาในนี้ใช่เสรตุยจีโน่เอ้ยเห็นเลย
แค่นี้เบาเบามือนะอืมขนาดรถเกี่ยวใหญ่ๆนี่
อ่า
ยังดึงขึ้นมาแล้วนะครับ แค่นี้นิดเดียว
เดียวสกิด
โจก <laughs>
เอาเขาเสียหายมันต้อง สกิดนิดเดียว
เดี๋ยวแต่ปีรวยนะ
สกิดนิดเดียวมาแล้ว
<laughs>
อีกสกิดเองสกิดเองไปแล้ว
เออ
ถ้าใคร
ครับ
งานไม่ได้เสียเงินอีก
<laughs>
อย่างนี้แหละชีวิต วิทุ่งนา
เสีย
จะได้เงินตลอดได้ไหม
เสียแค่นี้ก็ธรรมดา ถ้าเสียมากกว่านี้นี่เดี๋ยวเสียรถทั้งเสียทั้งรถเสียทั้งอะไรอีกนี่อันตราย
อย่าไปเอาไทยให้คิดด้วยดีก่อน
รถไถพอได้อยู่แต่เอารถเกี่ยวนี่
นาย
คิดหนัก
กินนัก
แต่ผมคิดว่าผมอยากได้นะ
ใช้ยาใช้ยา
อยากได้ไอ้
ดี
กรอกกระสอบนะไว้ เกี่ยวนิดๆหน่อยๆนะ
ว่านี่มันรายได้หนึ่งแปดหมื่นบาทเนี่ยโอ้ แบบยูรามันโม่
แปดเก้าหมื่นก็น่าจะได้อยู่
นี่นี่เครื่องบินก็มาช่วยแล้วเครื่องบินก็มาช่วย
อ้าว มายกอะไรตอนนี้มันเสร็จแล้ว เออมาแต่ตอนเสร็จแล้วนี่
เอาเบียร์มาส่งเอาเบียร์มาส่ง
โอ้อยากยับเลย มาดึงเสร็จแล้วค่อยมานี่ เรากะว่าเราจะหิ้วเลยนะมันไม่ได้
นั่นเครื่องบินยังมาชงเลย
เออ เออ มาแต่ตอนจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ